นี่คือเกมที่ผมอยากจะแนะนำมาสักพักแล้วแหละ เพราะว่าผมชอบมากเลย เกมชื่อว่า Something Evil Will Happen นะครับ แนวเรโทรเอาชีวิตรอด ถ้าจะให้พูดแล้วนึกถึงเกมหนึ่งก็น่าจะเป็น Natural Disaster Survival นะ เกมคลาสสิกของ Roblox แต่ว่าอันนี้เหมือนจะเป็นเกมที่ได้รับแรงบันดาลใจมาและถูกสร้างขึ้นมาใหม่ ดังนั้นมันก็จะมีอารมณ์คล้ายๆกัน แต่ว่าอยู่ในยุคที่ใหม่กว่า และเราก็สามารถซื้อของมาเกรียนชาวบ้านเขาได้ด้วย <laughs> เดี๋ยวผมลองไปเล่นให้ดูแล้วกัน แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อของไปเกรียนชาวบ้านเขา โย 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 โยสุคุนะ เอ้ยอย่าลืมกด sub โอ้โห มาถึงเปิดมาก็เป็นโหมด murder เลย แย่แล้ว โหมดคล้ายๆ Murder Mystery ครับ แล้วเราเป็นใคร เราเป็น innocent ไม่นะ โอ้โห ในเวลาแบบนี้ยังมีความสุขกันได้นะแต่ละคน เฮ้ยนั่นไง ไงฆาตกรถือมีด อุ้ย <laughs> ตำรวจ ตำรวจ ตำรวจช่วยเราด้วย ช่วยเราด้วยตำรวจ ตำรวจเราอยู่ด้วย นาย เดี๋ยวเดี๋ยวอย่ายิง อย่ายิง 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 ไม่เอา ไม่เอา เราไม่เป็น เราไม่เป็น นาย เราอยู่ด้วย เราไม่ใช่ฆาตกร ตำรวจอยู่ไหนเพื่อน เพื่อน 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 เราไม่ใช่ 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 เพื่อน ไปด้วย เราต้องอยู่ติดคนมีปืนไหมครับ ไม่มี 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 เรามีแต่ไขควง ไขควง <laughs> ไขควงเหรอวะ เพื่อน ข้างหลัง ว้าย วู้ ยิงมันเพื่อน นายมีปืนอ่ะ นายมีปืน นายยิงมัน ยิงมัน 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 โอ้ชิบหายแล้ว แล้วครับผมได้ปืน ยิง ไอ้ฆาตกร ตายซะ นี่นะ <laughs> โคตรมัน <laughs> โหมดนี้โคตรมัน เฮ้ย เฮ้ย แบบนี้ผมจำได้ ผมจำได้มันขี่รถได้ครับ นี่เราสามารถขี่รถได้ใช่ไหม เราก็ชน <laughs> ชน เราสามารถขี่รถไปชนเพื่อนได้ เพื่อนขอทางหน่อย ขอทางหน่อย ขอทางหน่อย ระวังรถเพื่อน ระวังรถ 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 <laughs> โทษครับ โทษ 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 โทษทีเพื่อน โทษที โทษที ว้า <laughs> รถระเบิดเลย เต้นเหรอ เต้นด้วยได้ไหม นายปาระเบิดใส่เรานี่ <laughs> เจ็บใช่ไหมล่ะฮะเจ็บใช่ไหมล่ะ <laughs> แมปเดิมเหรอ อ๋อ มันเป็นแมปเดิมใช่ไหมไม่เป็นไรครับ เราขับรถไล่ชนเพื่อนเหมือนเดิม หวัดดีจ้า นี่ไง รอบที่แล้วทำอะไรเราไว้เพื่อนนะเราทำอะไรไว้ <laughs> หนีหนีหนีเพื่อนหนีใหญ่เลย จะไปไหน กลับมานี่ กลับมานี่ไอ้ไข่เน่า ทำอะไรทำอะไร <laughs> ทำอะไรฮะ นายหนีไปไหนจากเรานายหนีไม่พ้นหรอกบอกเลย เห็นมือนี่ไหมฟาดฟาด สวัสดีจ้ายืนทำอะไรตรงนี้เหรอ โอ้ยโอ้ย เวรกรรมมีจริง แบบนี้เวรกรรมมีจริงไม่เชื่อก็ต้องเชื่อไม่เชื่ออย่าลบหลู่ <laughs> โอ้ตาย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  โย ว่าไง <laughs> เพื่อนมายืนมองหน้าครับ มันน่าจะงงอ่ะเป็นอะไรกับเรานักหนาตามอยู่นั่นแหละ ไอ้ไข่เน่า นี่ไงอ้าวชิบหายเพื่อนผิดตัวเพื่อนเราขอโทษ <laughs> โอ้ขับมาได้อยู่ <laughs> อ้าวตายอยู่ดีโอ้โหไม่น่าเลยเพื่อน มาละได้เวลาละ ซื้อพายครับ นี่เป็นพายที่กำลังทำลายล้างมหาศาลมาก ชื่อเล่นว่าพายเมืองต้อ สวัสดีจ้า ตรงนั้นไหมตรงนั้นมันระยะปลามันแค่ไหนวะ โอ้ยโอ้โหอ้าเฮือกตรงนั้นข้างบนข้างบนละ ติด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 ตูม อุ้ยโอ้ยโอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้เลย สวัสดีครับ นี่แน่เอาพายไปเลย <laughs> เพื่อนเพื่อนมองหน้าทำไมเพื่อน นี่แน่ <laughs> โอ้ยระเบิดโอ้ เพื่อนเราขอโทษ นี่แน่ <laughs> เพื่อนโกรธแค้นเราแล้วอย่างเงี้ย นี่แน่ ตุ้ม โอ้ยโอ้ยโอ้ย ใจเย็นครับพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้ นี่แน่ <laughs> โอ้ยโอ้ยผมตายผมตายผมตายโอ้ยโดนแบน เอ้าเอาหลงฆ่าเขาด้วยเอ้า แย่แล้วเพื่อนเพื่อน I'm sorry เพื่อน I'm sorry เราไม่นึกว่านายจะตาย เพื่อน <laughs> เต้นโชว์เพื่อนหน่อยครับอ๋อตรงนี้กลับเข้าไปในเกมได้ใช่ไหมแต่เป็นผี นี่ครับ ผีมาหลอกแล้วผีมาหลอกแล้วเพื่อนบรูบรูกูกูไม่กูกู กูกู อุ้ย กูเป็นผีนะกูเป็นผีโดน damage ได้ไงวะเพื่อน
A few moments later.
map ใหม่มาแล้ว map อะไรครับเนี่ย Spleef map อะไรไม่รู้อันนี้ผมไม่เคยเล่นมาใหม่ปะ ผมยังไม่เคยเล่นเลยอะ คืออะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวทุกคนใจเย็น เดี๋ยวใจเย็นก่อนเอาไพ่ไป ตูม <laughs> เฮ้ยตายชิบหายแล้วผมฆ่าเพื่อนไปเนี่ยโอ้เรียบร้อยครับเพื่อนตายไปหนึ่งคน <laughs> เราขอโทษ I'm sorry เราซื้อคุณนะเฮ้ยนี่นานนี้ <laughs> ซื้อคุณนะมี Ultra Instinct หลบได้ไง เฮ้ยยู โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวนะถ้าเพื่อนยืนกันอยู่ตรงนั้นนี่ครับปาแปะเลย <laughs> ตูมล่วงเฮ้ยเราตายว่ะ ไข่เน่าไข่เน่าอย่าไปแกล้งเพื่อน <laughs> โอ้โห ดูสิเนี่ยนายโดนเวรกรรมตามทันแน่ไข่เน่า บอกเลย ว้า เพื่อน นี่ตีแม่งเลยทีละปลาใส่ <laughs> ปลาติดตูดเรียบร้อย ตี <laughs> เฮ้ยเพื่อนไข่เน่า โอเค รอดโอ้ยตรงนี้อยู่เยอะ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 เอาเลยเออ เวรกรรมมีจริง นายนี่ตายบ่อยจังเลยหรือนาย AFK วะเพื่อน เพื่อนน่าจะ AFK ครับไม่ได้เข้าไปเล่นเกม ผีกูกูโอ้ยผีกูกูโผล่มาโดนเลยไม่รู้เนี่ยเจ็บจังเลย สวัสดีเพื่อนเพื่อนเพื่อนนายไม่รอดแล้วเพื่อน โอเคครับทุกคนก็แมปนี้ประมาณนี้ครับสนุกมาก ผมโคตรชอบเลยใครอยากเล่นก็ไปลองเล่นกันได้ ครับผมอย่าลืมกดซับด้วยใช่ไหมซึคุนะเพื่อน ใช่แล้ว